ครับส่วนในข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้นะครับเมื่อที่บอกครับทุกวันอังคารขอไปครับทุกวันจันทร์นะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
ค่ะ
น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับรายการแหลงข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้นะครับเราก็จะหยิบยกเรื่องราวพระกรณียกิจของพระองค์ท่านนะครับมาเล่ามาเล่าให้ฟังกันนะครับนะในช่วงของจับกระแสใต้วันนี้ก็เช่นกันครับประเด็นคือเรื่องของต้นไม้ทรงปลูกเป็นต้นพยอมคูบารมีครับ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับน้องริบิน
ค่ะ
รายละเอียดเป็นพันธุ์พืชนะครับพระองค์มาเสด็จมาเมื่อไรนะแล้วปัจจุบันเนี่ยต้นไม้ทรงปลูกนี่นะครับคือต้นอะไรมีลักษณะพันธุ์พืชรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากทางด้านคุณโยลักษณ์ส่วนนักคงครับหัวหน้าเขตอามหลาสัตว์ป่าเข้าถาเพชรครับสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับ เข้าถาเพชรอยู่ตรงไหนครับ แค่นี้เอง
เข้า เข้าทะเพชรก็อยู่แขกๆนี่แหละค่ะ
<laughs> นะ
ก็ถ้าขับผ่านมาทางเส้นนาซ่านนะคะ
ครับสุราษฎร์นาซ่าน
ค่ะ
สุราษฎร์นาซ่านเนี่ยก็จะเห็นเข้าขึ้นมาเด่นๆแล้วก็จะมีพระธาตุศรีสุราษฎร์
อยู่ ค่ะ
น่าจะเป็นเข้าเดียวในเขตเมืองนะ
อยู่ ใช่ค่ะ
ในเขตเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
และเป็นเข้าที่อยู่คู่จากสุราษฎร์มายาวนานมีความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
อืม
แต่วันนี้ประเด็นของเรานะครับก็คือต้นพยอมคูบารมีครับอยากให้วันนั้นได้เล่านิดหนึ่งว่าต้นพยอมคูบารมีคืออะไรครับ
ค่ะก็คือ ต้นพยอมคูบารมีเนี่ยชื่อได้ว่าเป็นรากฐานสำคัญของการอนุรักษ์
ค่ะ
มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่า
อืม
ตัวนี้เนี่ยค่ะก็คือต้นพยอมคูบารมีสองต้นเนี่ยค่ะ สืบเนื่องมาจากองค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวค่ะ พระชนกาธิเบศรนะคะแล้วก็
อืม
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระราช ชนนีพันปีหลวง
ค่ะ
ครับก็คือในหลวงร.9กับพระ
นะคะ
พระราชินี
ราชินีครับ
ราชินี
อ่า
นะคะท่านได้เสด็จประพาสภาคใต้เป็นครั้งแรกนะคะในปี
อืม ปีสองพัน
2502
ซ่อง
สองพันสองห้าร้อย
ในปี 2502นะ
โอ้โห
สอง
คะตอนนั้น
นี่68
หก
2502 นะคะ
แล้วเนาะ
แปด
ใช่ค่ะ
60 กว่าปีแล้ว
แล้ว ในปีนั้นก็เลยหลังจากท่านได้
เสด็จ
เสด็จนะคะแล้วก็พระกรณียกิจในของจังหวัดสุราษฎร์แล้ว
อ่าค่ะ อืม
ก็ได้ ท่านได้ประพาสก็คือท่านได้เสด็จขึ้นมาที่เขาท่าเพชร
ค่ะ
สมัยนั้นเขาท่าเพชรเนี่ยก็คือ วนอุทยานเขาท่า
อืม
อ๋อเป็นวนอุทยาน
เพชร
เป็นวน
แล้วนะครับ
ใช่ค่ะสมัยนั้นนะเป็นวนอุทยานเขาท่าเพชรนะคะ
อุทยาน ค่ะอันนี้คือภาพนี้ก็คือที่
ค่ะ
อ๋อ
ท่านเสด็จมาที่นี่เลยที่สุราษฎร์
สุราษ ฎร์เนี่ย
ใช่ค่ะที่สุราษฎร์
ก่อนใช่ไหมคะอันนี้
ท่านประทับที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่
ตอน
ค่ะท่าน
า
เช้าของวันที่27เนี่ยก็
อืม
ทอดพระเนตรการ เรือนะ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับพอไส้ก็ขึ้นมาบนเขาท่าเพชร
อืม
นะครับหลังจากขึ้นมาบนเขาท่าเพชรแล้วนะเสด็จขึ้นมาแล้วเนี่ยพระองค์ทรงมี มีคนเรียกได้นะครับพระกรณียกิจนั่นได้บ้างครับ
กิจอ่าฮะก็คือ พระองค์ก็ได้ขึ้นมาเพื่อ สักการะพระธาตุศรีสุราษฎร์
ค่ะ
อ๋อ
พระธาตุศรีสุราษฎร์นี่ก็ถือว่า
ตอนนั้นมีแล้ว
มีแล้วค่ะพระธาตุศรีสุราษฎร์เนี่ยได้สร้างขึ้นมาเมื่อปี
ครับ
2500
อ๋อ2 ปีเองนะอ๋อนี่นะครับในภาพใช่ไหมครับ
2500 ใช่ใช่
สร้าง
อ๋อ
ค่ะ
ก่อน2 ปี
โอ
ใช่ส้ร้างก่อน2
อืม
ปีค่ะ
ค่ะ
โอ้นี่โอ้นี่ศาลาที่ยังอยู่ปัจจุบันถูกไหมครับ
ใช่ค่ะศาลาที่อยู่ปัจจุบันแล้วก็ได้มีการ
อ๋อ
ทำศาลาใหม่ขึ้น
มา
อ่
ครอบตัวเดิม
ครอบ
า
นะคะ
เพื่อให้อยู่ถาวรคงทน
แล้ว เพื่อให้อยู่ถาวรนะ
อืม
อ
คะตอนนี้ค่ะ
อืมื
ม
ค่ะ
ก็ถ้าขึ้นไปเข้าถาเพชรก็ยังคงเห็นอยู่นะ
อยู่เว้นศาลา
ใช่
แต่ว่า
นี้
ใช่ใช่ค่ะศาลานี้
และศาลานี้เราจะมองเห็นวิวสุราษฎร์เลย
ถูกต้องค่ะจะเห็นวิวของอ่าวไทย
อ่
อ๋
อ๋อใช่
า
อ
ค่ะ
ก็เห็นเมืองสุราษฎร์ไปเลย
นะครับ
ถ้ามองไปอ่ะจะเห็น
ครับ
วิวอ่าวไทยเลยอะค่ะ
อืม
อืม
ทีนี้มันที่อย่างที่บอกว่าพระองค์ท่านทรงมาปลูกต้นไม้ทรงปลูกก็คือต้นพะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ยอมนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้อยากรู้ถึงความสำคัญของต้นพะยอมว่าเนี่ยมีความสำคัญมันปรือในการอนุรักษ์เกี่ยวกับป่ามั่ง
อืม อืมครับ
ค่ะ
อ่าต้นพะยอมเนี่ยมันจริงจริงจริงคือต้นพะยอมเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งเป็นไม้
ไม่นะ
ค่ะ
โครงสร้าง
ค่ะ
ไม่โครงสร้าง
เป็นไม้โครงสร้างเลยอะค่ะ
ครับอืม
แล้วก็นอกจากเป็นไม้โครงสร้างแล้วอะก็ยังมีความสำคัญในด้านเป็นสมุนไพรเอาเป็น
อืม
อ๋อ
หญ้า
อืม
ค่ะ
เป็นที่ว่า คนสมัยก่อนก็คือสามารถจะ
ครับ
รักษาโรคได
มาปรุงใช้
อ
้อื
ค่ะ
ืม
ม
แล้วก็ไม้ดอกพะยอมยังเป็นไม้ดอกหอมนะคะ
ไม่ดอกหอมดอก
ค่ะ
เป็นไม้
พะยอมไม่ดอกพะยอม
อืม
อ่าใช่ค่ะนั่นแหละค่ะจะหอม
อ้าว นะครับแต่ในสองต้นเนี่ยก็คือพระองค์ทรงปลูกคนละต้น
<laughs> ส่งปลูก อืม
คนละฝั่งของ
ถูกต้องค่ะ ของพระธาตุค่ะของพระธาตุศรีสุราษฎร์
ของประฐานเนี่ยแต่เราขึ้นไปปัจจุบันเนี่ยเราเช่นพันนี้อยู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะเห็นอยู่
อืม
ถ้าขึ้นไปในทางซ้ายก็จะเป็นของพระพันปีหลวง
ค่ะ พระพินทุล่วงค่ะทางผ้าเป็นของ
ทางขวา
ของ
พระ ชนะพระ
โอ้โห
รัชกาลที่เก้านะรัชกาลที่เก้าค่ะ
ในหลวงรเก้าค่ะรัชกาลที่เก้าค่ะ
อืม
ทีนี้เรามีการดูแลบำรุงต้นพะยอมนี่ผันปรือมั่งตลอดช่วงเวลา60กว่าปีที่ผ่านมาหลัง
โอ้โหสิบกว่า
ค่ะ
จากที่ทันส่งปลูกแล้วนะคะ
ปีแล้วเนาะ
ก็ตอนนี้นะคะ ความโตปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ต้นพะยอม ของสมเด็จรเก้าเนี่ยก็สูง32เมตร
โอ้
ความโต3.6เมตร
โอ้โห ความ
ความโตคือวงรอบอะค่ะ
3.6 อ๋อโอ้
วงรอบ
วงรอบ 3.6
วงรอบ โอ้ใหญ่มากเลยนะ
กี่คนโอบแต่ว่ามาเราเนี่ยประมาณกี่คนโอบเลยครับ
ถ้าแคนเราก็คือ
สักสามคนโอบ
หนึ่งแมตรสามสามสามสี่คนโอบอะค่ะ
สามสามสามประมาณสามคน
โอ
ค่ะ
ต้องมากกว่าสามคนโอบนะคะ
้ คือตอนคว้าก่อนนะนี่ที่ในร่วงรอเก้าทรงปลูกนะครับ
อืม 3 ถึง 4 คนเลย
ส่งปูค่ะแล้วก็อีกตอนหนึ่งทางด้านซ้ายเนี่ย
โอ้
ค่ะ
เป็นที่พระราชนีพันปีหลวงปลูกเนี่ยก็คือความโตอยู่ที่2.7
ค่ะ
ก็เกือบเกือบสามเกือบเกือบ
อืม อ่าตอนนี้
อืม
สามเมตร
นะครับ
แล้วก็ความสูง17 เมตร
17 เมตร
อืม
นะคะก็เราได้มีการบำรุงรักษาอยู่ตลอดทุกปี
ค่ะ
อืม
นะคะ จะมีการตัดตกแต่งโดย โดยเราได้ข้อความอนุเคราะห์จากกรมป่าไม้
กรม
อืม
จะมี
ป่าไม้
รุกขกรมาช่วย
รุกขกร
รุกขกร
อันนี้ทำหน้าที่อะไรกับรุกขกร
รุกขกรเนี่ยมีถ้าเปรียบแล้วก็คือเป็นหม้อต้นไม้
หม้อต้นไม้อ๋อ
ค่ะ
<laughs> ก็คือจะต้องสาวว่า
อืม
ตรงนี้เป็นกิ่งที่มีแมลงจอนะ
อ่าอ่า
ค่ะ
จะต้องดูแลพันธุ์
ดูแล
อ๋อ
พืชไอ้กิ่งน่าที่ต้องตัดแต่งออกเพราะว่าลักษณะของต้นไม้เนี่ยมันก็จะต้องมีการ
อืม
ลิดกิ่ง
ค่ะ
อ่า
ถ้าภาษาฝรั่งคือ pruning <laughs> ก็คือเรามีหน้าที่ในการเมื่อส่วนป่านะคะ
โคลนนิ่ง
อืม
ครับ
เราก็ต้องลิดกิ่ง pruning ออกมาเพราะมันจะเป็นมันอะไรนะมันเสื่อมอายุอะค่ะ
ลิดลิด ค่ะอ่า
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้ต้องเอามันออกเพื่อว่าไม่ให้มันแรงอะไรมาจ่ออะค่ะ
อ๋อ
เพื่อเป็นการดูแลต้นไม้
อ๋อ
ทำให้อยู่นาน
นะคะ
พอเราลิดกิ่งนี่ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตามธรรมชาติเลยใช่ไหมคะทีนี้
ใช่ค่ะก็คือตีมีก็แตกยอแตกกิ่งออกมา
ๆอืม
อืม
ค่ะ
อ่าค่ะ
อ่า
อืม
โอ้ใหญ่มากเลยนะคะต้องบอกว่าสามคนโอบโอบ
โอ้โหนี่อก 60กี่ปี64 ปี
ใช่ค่ะ
โอ้ต้นขนาดนี้เลยนะครับ
อืม
ค่ะ
แข็งแรงอยู่นาน
อ่ะแล้ว แน่นอนครับก็ทางด้านของกรมป่าไม้เองทางด้านของกรมอุทยานแห่งชาติเองให้ความสำคัญกับต้นไม้ทรงปลูกบนพื้นบ้างครับ
ค่ะ
ในประเทศไทยนี่พอๆกัน
ก็ ในประเทศไทยในประเทศไทยนะที่ ในพื้นที่อนุรักษ์อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
จะมี ต้นไม้ที่พระองค์ราชวงศ์ทรงปลูก
อ
อืม
นะคะ
ืม
มากกว่า มากกว่า100ต้นแล้วค่ะ
ไม่ได้มี
อืม
มากว่า
เฉพาะแค่โคทาเพชรนะ
ไม่ใช่มีแต่ของทาเพชรของเข้าทาเพชรเนี่ยนอกจาก
เออเออครับ
พระองค์รัชกาลที่9แล้ว
ค่ะ
พระพันปีสันปลูกไปแล้ว
อืม
พอปี2527สมัยนั้นนะคะ
อืม
ค่ะ
สมเด็จพระเทพนะคะ
ครับ
อ่า
ก็ได้ มาปลูกอีกต้นหนึ่งก็
อ๋อ
อืม
คือต้นเขียม
ต้นเขียม
สมเด็จพระเทพก็เสด็จขึ้นเกาะทาเพชรเหมือนกัน
ใช่ค่ะขึ้นเข้าทาเพชรสมัยนั้นเพื่อมาบูรณะ พระธาตุศรีสุราษฎร์
ค่ะ
อ๋อส่งปลูกด้วย
เสร็จแล้วพระองค์ท่านก็ได้ทรงปลูกต้นเขียม
ครับ
ต้นเขียมคือเป็นความสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์นะคะ
อืม ค่ะ
วันนี้นี่ยังไม่ทราบเลยมันมีด้วยเนาะผมก็จะ
อืม
ต้นเขียมนี่ก็คือเป็นต้นไม้ประจำ
ไม้ประจำจังหวัด
เป็นต้นอ่า
จังหวัดเป็นไม้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็ณตอนนี้ที่เข้าถาเพชรเนี่ย
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
บางคนอาจจะไม่ทราบว่าเรามีต้นเขียมในธรรมชาติเนี่ยเป็นดงเขียมที่ใหญ่
เป็นดงเขียมที่ใหญ่อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือ พื้นที่ของเขาทาเพชร2,900ไร่นะคะ
โอ้ค่ะ
ครับ
จะเป็นดงเขียมอยู่ประมาณเกือบเกือบครึ่งอะค่ะ
อืม
โอ้ก็
โอ
ง่ายอยู่
ถือว่าพันว่าเลย
้
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้
เป็นดงเขียมใช่เลย
เป็นดงเขียมใหญ่อะค่ะ
เดิมนี้พระองค์ท่านนี้ปลูกแค่ต้นเดียวหรือว่าพันธุ์พืชคะ
ก็คือพระองค์ท่านสมัยนั้นก็พระองค์ท่านปลูกต้นเขียมไว้หนึ่งต้นตอนนี้
อ่า
อืม
ก็ยังอยู่ค่ะอยู่ทางอยู่อีฝั่งทางด้านล่างของพระธาตุศรีสุราษฎร์นะคะ
อืม
อ่า
อ๋อด้านล่างพระธาตุจะมีต้นเขียมส่งปลูก
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะ
ค่ะ
บูรณะบำรุงรักษาอยู่ทุกปีเมื่อนะคะ
อืม
อืม ครับ
ไป
อืม
ผมสนใจดงเขียมนี่ดงเขียมนี่หมายเขียมตามธรรมชาติถูกไหมครับ
<laughs>
ทูกค่ะดงเขียมตามธรรมชาตินะ
คือเลื่อมาจากการสัมปทานป่า
ก็เป็นพันนั้นนะคะ
อื
เลื่ออยู่นะ
<laughs> เลื่อยอยู่
ม
แสดงว่าต้นใหญ่แล้วเลยครับตอนนี้
ที่ ต้นใหญ่หมากอะค่ะต้นมีต้นใหญ่หมากแล้วก็เป็นดงที่ ทางหน่วยงานได้ทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติไว้
ค่ะ อืม
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพัฒนาที่ว่าจะทำป้ายแล้วก็มีเส้นทางที่นักท่องเที่ยวที่เข้าไปอะค่ะ
อืม อืม
อ่า
สามารถที่จะเดิน
อืม
นะครับนี่เราคนสุราษฎร์ธานีนะครับนะ
ค่ะ
ครับผ่านไปทุกผ่านมาทุกวันนะมีโอกาสนะครับต้องขึ้นไปเยี่ยมเขาตาเพชรกันนะครับ
<laughs> ขึ้นไปเล่เข้าถาเพชร
แต่เขาบอกเขาตาเพชรเองนะครับเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาตาเพชรในปัจจุบันนะครับนอกจากเป็น
อืม
ค่ะ
เขตห้ามล่าแล้วเนี่ยภารกิจของเขตห้ามล่าก่อนคืออะไรครับวะนะ
ภารกิจของเขตทำหลาก็คือการ อนุรักษ์พื้นที่การดูแลพื้นท
ครับ
ี่ป่านะคะแต่แค่ทำหลาเราอยู่กับชุมชน
อืม
เราจะมีการปฏิสัมพันธ์อยู่กับชุมชนเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการดูแลรักษาป่าเนี่ยเฉพาะเจ้าหน้าที่มันก็ไม่ได้
อืมอืม
มันก็ต้องมีการบูรณาการรวมกันนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
ก็
อืม
เรามีขอบเขตแนวเขตที่ชัดเจน
อืม
ค่ะ
ชุมชนรู้ชาวบ้านรู้
อืม
เราก็
อืม
รวมกันที่จะดูแลพื้นที่นี้
อืม
อืม
ไม่ให้รุกเข้ามาบุกรุกเข้ามาจากเขตที่เรากำหนดไว้นะ
อืม
ค่ะ
คะแล้วก็ สัตว์ ต่างๆที่อยู่ข้างในเนี่ย มันอาจจะ ออกไปข้าง
ออกไป
ออกไปข้าง
นอกบ้าง
มั่ง
นอก
ได้แบบนี้ค่ะก็เราก็ได้คุยกับชุมชนกับชาว
อืม
อืม
บ้านในการประชุมชาวบ้านประชุมประจำเดือนได้แบบ
ค่ะ
อืม
นี้ค่ะ
อืม
ก็ออกประชุมแล้วก็คือให้ช่วยกันดู
อย่าทำลายเนาะ
อืม
เลือน้อยเลย
ช่วยกันดูเพราะว่าตอนนี้มันก็
อืม
ที่ป่านี่มีความสำคัญเพราะว่านอกจากเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่า
อืม
อืม
สัตว์ป่าก็ไม่ใช่สัตว์ป่าใหญ่หรอกค่ะส่วน
ค่ะ
อืม
ใหญ่ก็จะเป็นสัตว์ป่าขนาดเล็กเป็นสัตว์ขนาดเล็กพวกกระจงพวกผุงจง
อืม
อ่
อะไรพวกนี้
อืมอืมอืม
า
ค่ะ
อืมยังมีอยู่นะครับ
ยังมีแล้วก็ เป็นที่พักของนกอพยพ
อ๋อ
นกอพยพอืม
ประมาณเดือนมกราเนี่ยจะมีนกอพยพที่มาพักที่ป่าเรา
มาพักที่เขาตาเป็ด
อืม
จะเห็นว่าพวกนกเหงือกอะค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
ค่ะ
ชาวบ้านก็จะเห็นก็จะมาเล่าว่ามีนกเหงือกอยู่ติดกับสวนเข้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออเออบินมาเนาะ
ค่ะ
ไอ้มาถึงนั่นบางทีก็แล้วก็จะมีนกแบบนกอพยพนกที่มา
อืม
อืม
ก็จะแหวะผักตรงยอมป่านี่
ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เผื่อจะไปที่ป่าใหญ่อะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมก็อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์นะก็ต้องบอกแบบนี้เลย
โอ้ ครับ แต่ถ้าไปติดตามผลงานของหัวหน้าใน Facebook เลยเนี่ยจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติด้วยอันนี้คืออะไรครับคุณหัวหน้า
ค่ะ
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติก็เป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่า
ค่ะ
เขาถาเพชรนะคะ
ครับ
เรามีนอกจากจะอนุรักษ์พื้นที่เร็วก็คือเขตทามหลาเขาถาเพชรเนี่ยดูแลพื้นที่ทั้งหมด
เราดูแลพื้นที่ทั้งหมด
ค่ะแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่หน่วยงานของศูนย์ศึกษาธรรมชาติเนี่ย
อืม
ที่จะมีหน้าที่ในการดูแลในการเรื่องวิชาการ
ค่ะ
ให้ความรู้
อันนี้คุณกลุ่มเดียวกันไหมครับคนกองเขตรักษาพันธุ์กับคุณกองศูนย์
จะ หน่วยงานจะคนละหน่วยงานกัน
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
อืม
แต่ว่าหน่วยงานของศูนย์จะอยู่ในพื้นที่ของเขต
อ๋ออยู่ในพื้นที่ของเขตครับ
อยู่ในพื้นที่ของเขตแต่
อืม
อ่า
ว่าภารกิจของศูนย์นะคะก็จะดูแลเรื่อง กิจกรรม
ค่ะ
อืม
แหล่งเรียนรู้
แต่ว่าน่าคือดูแลทุ่นด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ก็จะดูแลเรื่องกิจกรรม สิ่งเรียนรู้
เส้นฤดูต่างๆ
การพักผ่อนหย่อนใจของ
ค่ะ
อืม
ชุมชน
ค่ะ
ของผู้ที่มาเยือน
อา
ครับ
นะคะตอนนี้ที่กิจกรรมหลักๆอะค่ะก็
อืม
จะเห็นว่าเช้าเย็น
ค่ะ
อืม
จะมีชุมชน ชาวบ้านนักวิ่ง
อืม
มาออกกำลังกาย
จะขึ้นไปออกกำลังกาย
อ
อ่าครับ
ตอนนี้ก็คือเรายังพัฒนาไปได้พัฒนาศักยภาพไปได้ไม่
า
อืม
ถึงกับแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ค่ะ
ระดับประเทศอะไรพวกนี้ค่ะแต่ว่า
อืม
คนก็มากันนะ
คนที่มาเนี่ย
เออ
ก็อย่างน้อยตอบโจทย์ว่าชุมชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์ได้มา
อืม
อืม
ออกกำลังกาย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ช่วยกันที่จะรักษาป่าพื้นนี้ไว้
อนุรักษ์
อืม
นะคะ
อืม
ครับอันนี้ออกกำลังกายแต่ผมเห็นมีน้องๆนักเรียนมีกลุ่มอะไรแบบ
อันนี้ก็คือของเราก็จะมี อีกภารกิจหลักก็คือการให้ความรู้
ค่ะ
อืม
เรามีขายเยาวชน
อืม
ครับ
เรามีเจ้าหน้าที่วิทยากร
อืม
ที่จะให้ความรู้นักเรียนนะคะ
ค่ะ
พอช่วงเทศกาล ที่ ช่วงของนักเรียนที่ออกมาทำกิจกรรม
อืม
ครับ
ก็สามารถที่จะเข้ามาทำกิจกรรมกับเราได้เรามีวิทยากรให้
อืม
อืม
เรามีขายเยาวชน
อืม
จะมีทางประเภทที่ว่า ไปกับกลาง
อืม
ค่ะ
วันวันเดียวหรือว่าวันเดย์หรือว่าถ้ามาพักค้าง
อืม
อืม
ก็จะมีขายเยาวชนให้จะมีจัดกิจกรรมให้เพื่อสร้างแล้วก็กระตุ้นจิตสำนึก
อืม
ให้เยาวชนรู้จักรักและห่วงแหนทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
ครับ ลงไปนิดในกิจกรรมมีอะไรบ้างเพราะมันมีซ่อนจับงูอยู่เลยกันนะ
อืม
ครับน่าสนใจ
ก็ ใช่ค่ะก็ทางเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็พยายามคิดกิจกรรมใ
อืม
อืม
ห้น้องๆนักเรียนได้สัมผัส ได้รู้ว่า
อืม
งูเป็นสัตว์มีพิษเรา จะ เราจะป้องกันพันธุ์
มีวิธีป้องกัน
เลี้ยงมัน
พืช
ปรือ
ปรือ
ใช่ค่ะการจับการสัมผัสได้
ค่ะ อืม
แต่ต้องอยู่โดยภายใต้ของ เจ้าหน้าที่
เอ็นเขาบอกว่า
อา
ที่มีความชำนาญ
เขาบอกบนเขาเนี่ยพอเด็กจะมาทีต้องไปห้าจับมาทีนึง <laughs> ซึ่งเขาอายุปกติของเขาได้เลยใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ค่ะอยู่ปกติ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าแต่บนเข้าเนี่ยมันจะมีงูที่มีพิษที่ต้องระวังเช่นว่า
อ๋อ
อืม
กระป๋
ค่ะ
อ๋อ
าเนี่ยจะมายอบอยู่
เออเอออยู่ไกลๆเรา
อืม
เราจะต้องระวังค่ะอาจจะมายอบอยู่ข้างไอ้
เนาะ เออ ไม่มาเออเออ
ใต้โคนไม้อะไรใบไม้พะเนี่ยมันซี่มันจะ
ค่ะ
เหมือน
เหมือนกัน
อา
เออ
ค่ะไอ้นั่นนะคะเราก็ต้องระวังเพราะมันมีพิษ
ระวัง
ครับ
นะคะก็ถ้ามาถึงเร็วเจ้าหน้าที่เขาก็จะชี้แจงแล้วก็
อืม
จะมีพื้นที่ว่าตรงไหนที่จะว่า
อ๋อ
ไปได้อะไรเนี่ยให้ระมัดระวังอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของงูอื่นเช่นว่าจงอางเลื่อมเนี่ยมันจะอยู่ในป่า
ค่ะ
อ่า
ข้างใน
จะไม่มายุ่งเนาะ
ไอ จะไม่มายุ่งกับ
ค่ะ
ครับอืม
เรา
อา
เท่านั้นละค่ะ
ครับอ่ะก็ถ้าพี่น้องสนใจนะครับโรงเรียนสนใจติดต่อได้ที่ไหน
ค่ะ
อืม
กันนะครับ จะมาศึกษา
ติดต่อที่ Facebook
ครับ
ของศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาท่าเพชรนะคะ
อืม
ครับผม
อืม
เข้าไปเช็คได้เลยค่ะในนั้น
เข้าไปเลย คนนานได้เลยนะครับผมติดตามอยู่นะครับแล้วนะครับสุดท้ายครับวันนี้นะ สำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของน้อม
อืม
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะครับที่ทรงมีต้นไม้ คูบารมีเป็นพยอมคูบารมีไว้บนข้อทับเพชรครับ
ค่ะ
ครับ แค่ท่านฝากนิดนึงครับ
ฝากถึงประชาชนนิดนึงค่ะ
ครับ
ค่ะก็ชื่อว่า พื้นที่เขาท่าเพชรเรามีความโชคดีนะคะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์
ครับ อืม
ของเราที่ พระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะคะได้เสด็จขึ้นมาแล้วก็ได้สร้างรากฐานของการอนุรักษ์
อืม อืม
ให้พวกเราชาวสุราษฎร์ทำให้ เขาท่าเพชรลูกนี้ป่าพื้นนี้ย่อมป่าเล็กๆแต่มีความ
อืม
อืม
สำคัญของเมืองนี้ที่ได้ชื่อว่าเป็นป่าในเมืองของสุราษฎร์อยู่ได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
จนถึงวันนี้นะคะก็ถือว่าเราก็
ครับ
บรรลุตามพระราชปณิธานของพระราชนีพันปีหลวงที่ว่าเป็นพระมารดาแห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้
อืม
อืม
และสัตว์ป่า
ค่ะ
ครับ
นะคะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้เล่งข้าวชาวใต้นะครับต้องขอบคุณนะครับหัวหน้าเยาวลักษณ์สุวรรณคงนะครับหัวหน้าเขตอามหลาสัตว์ป่าเข้าท่าเพชรสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณมากครับหัวหน้าครับให้เกียรติในรายการครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้รายการแหลงข่าวชาวใต้หมดเวลาลงแล้วค่ะเราทั้ง3คนและก็ทีมงาน NBT ภาคใต้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ